สวัสดีค่ะพี่น้องสุผู้สุคนมื้อนี้สาวเจยบ้านหัวนาพาเลาะพาเขาโคกเขาปลาคือเก่าแล้วค่ะพี่น้องมาริมเฮ็ดน้ำหมอกมากับมาพอย่างมาสักพักหนึ่งมาถืนเลย
สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี และแฟนครับทั้งในและต่างประเทศทุกๆท่านครับผมเหมือนเดิมครับ มาหอดเห็นเห็ดก็นำบ่ได้ลีลาบ่ได้ลีล้อครับนำเลย เดี๋ยวสิบ่ได้หลายคือเพิ่น
คือเพิ่นใดล่ะ
เพิ่นเพิ่น
บ่มีเออนี่ดอกเขาพักเบิดล่ะ
เพิ่นหลายๆเพิ่นนั่นแหละไปครับพูดอีกสองดอกพี่น้องเห็ดไข่ขาวครับ
โอ้ย
ดอกตูมๆครับ
ไข่ขาวหลังเขียวปาดอวบๆเฮ็ดหนานี่สุดยอดอีหลียังว่าความสุดยอด
อืมพี่ดอกบานพี่น้อง
อันนั้นเด้อเจ้าโค
นี่ครับดอกบาน
เจ้าป่าเจ้าเขาเอ้ย
เห็ดนานี่นี่แข็งแน่นแก่นแต่หน้าแต่หน้าตานี่อาจสิบ่งามซ้ำซ้ำช่วงฝนพี่น้อง
แต่ว่า ฝนลิ่นได้มือเสานี่ใบใหม่เปียกๆไงไง
แม่นครับ ฝนบ่ทันตกอยู่พี่น้องได้ยินข่าวว่าหลายพื้นที่ฝนตกอยู่แต่ว่าทางพวกผมนี่บ่ตก
อันนี้เห็ดข้าวแป้งนี่
อันนี้เห็ด
เห็ดดินเห็ดข้าวแป้ง
เห็ดดินครับ
อ๋อดอกงามๆเห็ดไข่ขาว
อันนี้ตูมเห็ดไข่นี่บัดนี้เห็ดไข่เขียวครับ
ดอกนี่
อุ้ย
บ่ได้
อันนั้นผุแล้วพี่น้องบ่ได้ดอกถมไว้คือเก่า
ดอกหนึ่งมันมานพี่น้องพอได้เล่ม
อ๋อ เริ่มได้เก็บแน่อยู่ครับย่างได้สักพักก็ได้เก็บได้เก็บทีละดอกสองดอกอยู่พี่น้องไข่อยู่ใส่พออีกแล้วนะห่วยคือดีแต่มื้อนี้ไหม
เออเห็ดผึ้งหวานก็มี
ใส่เอาเห็ดไข่ก่อนครับเอาเห็ดไข่ก่อนเอาเก็บเลยครับ
เออมันหมานเห็ดผึ้งหวานปาดอืม
โอ้รัวๆเลยพี่น้องเอาเก็บเลย
รัวรัวโอ้ย
นี่ใส่ละกระตา
นี่
นั่นครับ
อ่า
เริ่มแล้วเริ่มแล้วพี่น้อง
งานเด้อก็สิได้กะบ่มีคนหาเห็ดดอกนานี่เดี๋ยวนี้
หน่อยหน่อยหน่อยคนครับ
นอกจากเขาจะไปขุดจีปูม
แม่น
ดอกตุ๊บ
ตูมสวยๆ
ๆดอกเนาะสุดๆเลยเห็ดไข่ขาว้
อื อ
กำลังโตงามโอ้โคตรโคตรโคตรนี่นี่นี่ดอกหนึ่ง
เอาเก็บภาพนิ่งเรียบร้อยแล้วอุ้ย เห็ดเจินเทินเลยดอกนี้แม่พี่น้อง ปาด งามงามงาม
หน่อยคันพอแล้วก็ต้องเอาคันเพื่อหอดมืออื่นก็อาจสิเป็นเถา
แม่นครับปีนี้รู้สึกว่าสิ
เห็ดไข่
ถึกโฉลกกันกับเห็ดไข่ครับอีหลีพี่น้องหมานหมานแห้งปีนี้ เห็ดไข่ มึงครับ
รองบางๆ
สุดยอด
โอ้ยเห็นบ่
เห็นอยู่ครับ ดอกงามๆคือเก่าหั่นล่ะพี่น้อง ดอกบักใหญ่เลย
ใช่
นั่นนั่น
โอ้ยปาด
โอ้ยเห็ดไข่เขียวดอกบักใหญ่เลยพี่น้อง ดอกนี้ขอเก็บภาพนิ่งนี่เลย
อืม
เอาเก็บเลยครับ
อืม โอ้ยอย่างหอมคัก
อ๋อ ซูนชิงเพิ่นนี่หอมหวนๆเลยพี่น้องปล่อยกลิ่นออกเลย
อืม อืม
งามดูดี
หอมหอมในกระตา ดอกนี่ โอ้ยคือเป็นปากกาเองสิ <laughs> เป็นแสงออร่าเลยอ่ะเป็นจังได ถ้าเบิ่งดอกนี่สิเป็นปากกาอีกบ่ อืม ปาดพี่น้องอุ้ยเป็นแสง สะท้อนแสงปัดอุ้ย มันบ่แม่นสะท้อนไดมันเป็นเงาอ่ะ งามๆเลยเห็ดไข่เขียว ดอกงามเลย แข็งดีคักเลย ดอกตูม
ดอกตูมครับเห็ดไข่เขียวด้วยนี่พี่น้องบ่แม่นขาว
ผีดอกนึง
ไปตามไปมึงครับพี่น้อง
ดอกห่างๆดอก
ห้างก็เอา หันเอาได้ก็เอา
โอ้ยขาแข็งดีคัก
น่ะเอาได้อยู่ครับลักษณะนี้ นี่พี่น้องอีกดอกหนึ่ง ครับ อยู่นี่ดอกหนึ่ง เก็บก่อน โอ้ยสากพอได้เก็บน้ำเขาพี่น้องมึงเนี่ย สากว่าได้เก็บก็ได้ เอาจังไดเก่าคือเก่าหั่นล่ะครับไปเอาน้ำสาวเจยครับเห็นสองดอก เอานี่มาหอดแล้วครับที่สาวเจยเห็นไว้สองดอกนั่นล่ะ คุณครับอีกดอกหนึ่ง นี่สวยๆกระตากระตรงแล้วพี่น้อง นั่น ดูดี
เห็ดไข่ขาว โอ้ ขอละกันไปเบิ่งดอกตูมเห็ดไข่ขาวแปลกๆอีก นี่ล่ะลักษณะดอก
อืมอันนี้พ่อสิหูอยู่ครับ
เป็นหยัง
ดันขึ้นมาแล้วอัน
อุ้ย
ถืองาไม้
แม่นบ่
แมนครับถืองาไม้ถือต้นไม้ บีบไว้มันเลยเป็นจังซี่ลักษณะนี้ ปกติล่ะครับถ้าเกิดอยู่ใต้ใบไม้ใต้งาไม้ก็ดันขึ้นมาดอกก็สิเป็นลักษณะนี้ล่ะครับ ดอกนี้ขอเก็บเองพี่น้อง วิ่งงาม นี่ครับบางหันไวรัสเขาต้องขอโทษขออภัยพี่น้องนี่ งามๆเอาให้เก็บดอกสองดอกก็มีแห้งแล้วล่ะครับมันนี่ก็ให้สาวเจ้ยละเก็บมานี่ นี่ครับอีกดอกหนึง เห็ดผึ้งหวานดอกงามๆพี่น้อง เห็ดผึ้งหวาน
ไข่ขาว ก็ได้เก็บ อือ เห็ดผึ้งโต อืมหักเปาะเลย น้ำเด้อน้ำเด้อ
นี่อีกอีกดอกหนึ่งครับ
น้ำหยดเด้อ อืม
ดอกตูมครับ เห็ดไข่ขาวครับ อีกดอกหนึ่งครับอยู่ใกล้ๆกันแล้วครับว่างั้น
อืม หมาน อืมขาแม่ ปาด
ขาอวบๆใหญ่ๆพี่น้องดอกแข็ง
บ่รุดไหม บ่รุดไม่หีบ
ๆย่างนี่สุดยอดเลย
เล็กอย่าง
เฮ็ดเบย
เกือบพลาดดอกนี่
จังไดจังว่าเผือพลาด
คือว่าย่างกายไปเด้อ
คือย่างแล้วรอบหนึ่ง
อือ
โอ้ดอกบักใหญ่เลยพี่น้อง เห็ดไข่ขาวครับ
ขาลบ ขาลบมาจิโอ
ปื๊ด
้ ย
หมุนเข้าไปบ่ได้บ่ได้มึงใกล้ๆดอกพี่น้อง เฮ้
ปาด
ย มึงไต่ดอกเนี่ยงามอีหลีเด้พี่น้องพุ่นไหมหมานคักหมานคือเก่าครับอ๋อ ตัดผ่ามาเห็ดไข่เขียวครับมานี่ หอมหวนๆเลย หอมอีหลีพี่น้องอยากให้พี่น้องมา มาเก็บน้ำกันแล้วก็ถือกินไหมจังจังจังสิได้ฮู้ว่ามันมันหอมอีหลี
เอาดัง เอาดังดม
หอมของจริงครับ
เถินเลยเนาะ อีกดอกนึง
นี่ครับเห็ดไข่เขียว
โอ้ยแข็งค่ะ
แข็งนี่ละหอม
อืม พอได้เล็บอยู่ค่ะพี่น้อง
โอ้ยบอกว่าพ่อได้เล่มแล้วพี่น้อง
โอ้ย
ได้คักๆแน่ๆนี่แล้วนี่ นี่ เครื่องกระต้าเหรอ ถือว่าสุดยอดเลย
อืมหาเฮ็ดนานี่ได้ซ้ำนี่ชุดยอด
โอ้ย มาพี่อีกดอกหนึ่ง แข็งๆงามๆ
โอ้งามเนาะ อาด
หนานี่หาได้ซ้ำนี่ถือว่าหมานบักสุดๆเลยล่ะ
โอ้ยขา
โอ้ขาเห็ดไหมอีพอยี่แม่
ตัดได้พอดีเลย
สุดยอดงามครับความงามนี่ยกให้ที่หนึ่งครับ ผมว่าผมเห็นเห็ดไข่ดอกบักงามเลยล่ะพี่น้องแมนอีหลี นี่
หมานหมานพี่น้องมันหมาน
เฮ้ย
หมานหมานหมาน ดันงาใหม่จนว่า
นี่ ดอกใหญ่ดอกงามครับ แข็งกีดี อุ้ยล้างง่ายง่ายพี่น้อง เฮ็ดนานี่
นี่งามงาม
งามอีหลีครับพี่น้อง เอาจัดการเลยถ่ายภาพนิ่งเรียบร้อยแล้ว สุดยอด
แมงมุมแมงมุม
ใหญ่แมงมุมหลายเนาะ
โอ้ ก็มีแต่เฮายางมันก็เลยของ
ดีอย่างหนึ่งครับหาเห็ดช่วงนี้ คนบ่มี
ว่าไม่คนอยากหาดอก
เพราะว่าเพิ่นก็คิดว่าเห็ดบ่ออกแล้วก็มันก็จั่งใดดอกหันมามันก็สิได้ได้น้อยจั่งซี้เพิ่นเลยบ่ค่อยมันมา
นาหน้า นาหน้าแล้วก็นาถอนมันนาเกี่ยวหญ้าให้งัว
แม่น
เออ
น่าเฮ็ดเวียกเพิ่น
อืมหมู่เฮาบ่มีเวียก
แม่น
นี่แหละเวียกเฮา กินจนอิ่มเมื่อวาน
อืออิ่มแล้วล่ะ
เด้อพี่น้องมากิน ป่นเห็ดไข่ ได้อยู่ไก่ก็ มาซื้อเอาอยู่ในอันนี้ ก็เจอ ได้อยู่ไก่ก็บ่ได้ส่งเด้อค่ะค่าส่งมันแพง
แม่นครับส่งของสดนี่ก็ ก็คือว่าล่ะครับไหนสิ น้ำหนัก
ฟองโฟมระยะทาง
ของ น้ำหนัก แม่นน้ำหนักของของที่เราส่งไปนี่มันก็ ราคามันก็เพิ่มกล่องโฟมแล้วก็ระยะทาง ถ้าส่งกล่องโฟมนี่ ราคาสิแพงกว่าปกติครับพี่น้อง
แม่น
ก็ เพิ่นก็สิรู้อยู่ดอก
ถ้าส่งกรุงเทพให้ส่งรถตู้ห้าร้อยค่าส่งห้าร้อย
แม่นครับ
ถึงที่
ส่งรถตู้นี่ปลอดภัยที่สุดแล้วก็ ส่งไปกับรถไฟครับ
แม่น
ดีที่สุดเพราะว่าช่วงนี้ก็บริษัทขนส่งก็บ่กล้าเสี่ยงส่งปานใด เพราะว่ายังบ่ทันทันได้เข้ารูปเข้ารอยเพิ่นอยู่
มันมัน คันแม่นคันแม่นสิส่งรถไฟนะ เฮาต้องไปส่งอยู่สถานีรถไฟศรีขอรภูมิสามสิบสองกิโลเมตร
อืม
อืม
แต่ถ้ารถตู้มันก็ค่าส่งห้าร้อย สิเอาน้อยเอาหลายปานใดก็ได้
สุดยอดเห็ดไข่ผู้ใดได้กินเห็ดไข่กัน
อันนี้เห็ดไข่ขาวพี่น้อง
โอ้ย
ผู้ใดได้กินเห็ดช่วงนี้นี่ถือว่าสุดยอดแล้ว
แม่น
แซ่บ
โอ้
หาที่เปรียบไม่ได้
บ่แม่นขี้ลายเด้นี่มันแข็งอ่ะ
แม่นครับหน้าตาอาจสิบ่งามครับเพราะว่า
แต่ความหอมความแซ่บนี่
แม่นฝนบ่มี
ไผๆก็ฮู้
เรื่องแซ่บนี่
เห็ดน้ำหมอกนี่
เบิดอยู่หั่น
เออหมานหมานพี่น้อง
สิเต็มตาล่ะ
ฮ่า ดอกตุ่มๆสุดยอดแห่งความงาม
มึงเอาแหน่เปียงพี่น้องเป็นตาอ่อนซ้อนนำบ่พี่น้องว่า
เห็ดไข่เขียว
เป็นตาอ่อนซ้อนบ่ พี่น้อง
มาเบิ่งพี่น้องมาเบิ่งโอ้ย
<laughs> เอางาไม้ออกให้ผมแหน่ ปาด
เดี๋ยว
จ๊ะเอ๋
เอ้า เก็บเด้อบัดนี้
เก็บเลยครับ
ขาเขา
เนี่ย
จะใบที่ล่ะ โอ้ย
โอ้ ปาดเถอะอีพ่ออีแม่ข่อย เฮ้ย ไร้ที่เปรียบ สุดๆเลยครับมื้อนี้เอา
อย่าจือ
เฮ้ย เอเล่แม่ออกพ่อออก ไปวัดวันพระ
อืม
สุดยอดครับ
สุดยอด
<laughs> นี่ครับอีกดอกหนึ่งหน้าตาไม่ต้องไปพูดถึงครับ รสชาติมาเป็นอันดับหนึ่งอยู่แล้วเฮ็ดหน้านี่พี่น้อง
เฮ็ดข้าวแป้งเฮ็ดดิน
อืม
ตูมงามๆอืม
ดูงามๆบางทีก็ย่างป่น ใส่กันกับเห็ดไข่กับแซ่บคือเก่าแหละพี่น้อง
แม่นดอกนี้
<laughs> เป็นหยังขึ้น
มาจนผับ จนเหาะผับบุ้ย
เอาเก็บเอาเลี้ยมเอา
แข็งนี่เห็ดไข่เขียวอีกดอกหนึ่งค่ะพี่น้อง อืม อืม สุดยอดขาแม่
หาใส่ได้หาใส่ได้พี่น้องหาใส่ได้ลักษณะนี่เฮ็ดแบบนี้
อืม เฮ็ดนานี่
หน้านี่ฤดูนี่
แม่น
หาบ่ได้
เออ
เห็นอีกแล้วครับ ดอกตุ่มๆงามๆครับเห็ดไข่เขียวห่วย ที่มีสีแดงปนเอาออกเอาออก
อืมงามเนาะ
เอา
อืม
โอ้ยโอ้ยหมกตี สุดสุด
นี่โอ้ยกำลังมาง่อย
อืม
อืม อืมโอ้ย
อืมหักเอาแบบนั้นละดีแล้ว เห็ดเผิงตองครับ
ได้บ่ล่ะ
บ่แน่ใจ โอ้ย
บ่เอาเด้อ
<laughs> บ่เอาก็บ่เอา
อืม
เป็นขนมปังเหรอ
เออ นี่นะ
มึงก็นำมื้อนี้ได้บ่
ได้
เออได้อยู่
อืมอีกดอกหนึ่ง อืม อืมงาม
อืมสุดยอด
ตุก อืม โอ้ยแม่ โอ้ย โอ้ยพี่น้อง
ป๊อดพี่น้อง เดี๋ยวเห็นตาไกลๆ
เต็มตา ดอกเดียวเต็มตาแท้อีหลี
ปื๊ด เป็นดอกใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยหามาได้ของปีนี้เลยครับเห็ดไข่ขาวพี่น้อง ไปเบิ่งใกล้ๆครับผม
โอ้ยอีพ่ออีแม่อลังการอลังการจักสิว่าจังใดอภิมหา
ทั้งใหญ่ทั้งหนา
เบิ่ง
บ่เฒ่าซ้ำพี่น้อง
กำลังถือเลี่ยนี่กำลังสิ
ปื๊ด
ใหญ่ได้นี่น้ำกล่องบ่ใหญ่แต่ แต่ในความเป็นจริงนี่ใหญ่แห้ง
โอ้ เดี๋ยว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 
อีหยังอีกค่อยๆได้มาทีเก้ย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 
อ๋อเห็ดไข่ดอกนี่ไหมพี่น้อง
อีพ่ออีแม่
เอาบ่ได้ลีลาได้นี่ครับโอ้ ปื๊ด โพดโพบักโม่บักแตงบักกะต้น ว
ขี้กระตือเขากระหอง
ิ
เบิ่ง มิดอิ่มซิมิ
เป ด
อืม
มิดหนาเลย
หอม หอมแห้ง หอมหอม
เรื่องหอมบ่ต้องปาดดอกนี่ยี่สิบบาทบ่น่าเกลียด
เต็มตา อีหลี เบิ่ง
ปาด
หมานหมาน หมานโคตรๆ
ปืด
ไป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 
ดอกเดียวพ้นอิ่มหมดเฮือนไหม ปาด
ใหญ่แห้ง
เออปาดอีกจักรอบนี่เถอะปาด
ปืดปืด
ไป โอ้ยสุดยอดเลยพี่น้อง
นี่ดอกเอา
เอา
อีกแรง
บ่เป็นหยัง
แข็งแข็ง
หอมคือเก่าครับ
แข็ง
บ่เอาดอกบ่บ่เก็บเอาเด้อมื้อนั้น ปล่อยไว้ เอานั่นครับ
เขียว เอองาม เห็นบ่
บ่แล้วบ่ทันได้ดูดไปอยู่ เอานั่น เอาออกมา
ไข่เขียว ปนเบิ่งผักๆเบิ่ง มันจะเฮ็ดไข่ทั้งนั้นเลย ไข่ขาวไข่เขียว อีพ่ออีแม่เฮ็ดไข่
หมานคักหมานแหน่พี่น้องหมานโพดหมานเหลียมื้อนี้
มันเลีย
ก็โอ้ยสิบอกพี่น้องดีว่าบกบ่ดุบ่
บ่ดุ
บ่ดอก
มีหยัง
<laughs> กระตานี่มีคนเหมาแล้วครับ
เหมาแล้วเขาเหมาแล้ว
เพิ่นโทรมาเมื่อกี้นี่พี่น้อง
เหมาแล้ว
เหมาราคาจักบาทน้อนี่เนาะ
บ่บอก
นี่ครับเพิ่นโทรมาเมื่อกี้นี่ครับวิดีโอคอลมาเหมาแล้วครับ
อืม
ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องท่านใดที่อยากกินน้ำเด้อพี่น้องเด้อ
เขาเหมาแล้ว
ครับเข้าบ้านไปนี่ก็เดี๋ยวไปส่งเพิ่นเลย <laughs> ล้วนๆ จับออกโดดเออ นี่
เห็นแต่ว่าจังสีเลยแข็งแข็ง
เห็ดไข่ขาวครับนี่ สุดยอด
เต็มอาญาโอ้เต็มตาพี่น้องเลย
เฮ้ ย
มามามา สุดยอด ดอกตุ้มๆงามๆ ของ งาใหม่
น่ะ
ต้อใหม่ได้
ลมคุบปลาคาบดินเนาะ คือเป็นแต่อยากหัว
ขามดินไฟแน่ยานขามมีดนี่ตี
โอ้ย เน้นเห็ดไข่มื้อนี้อู้้ย
โอ
เฮ้ย
โอ้มีดเสียบไว้ใกล้วิ ฝุ่นแม่ดอกตูมก็สั่น
บางท่านหลายๆคนอยากมีโมเมนต์แบบนี้บ้างพะนะว่า
พอจ้า
นี่ครับ คุณภาพที่สุดมื้อนี้อู้ย
ขายาวเจิดเถิด
เฮ้ย สุดยอดคักก็คลิปเห็ดปวกพี่น้องมื้อนี้
เบิ่ง
หาเห็ดไข่มื้อนี้ เอา เอามันก็คักกันน่ะ
ปาด
อุ้ย
อุ้ยค่อยๆแน่เขาจะตกใจนั่น
น่ะ
เต็ม
อุ้ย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 
เต็มหล่น หล่นตา หล่นตาพี่น้อง
ปาด
อีโผ
แม่นหยังอีก
มา
ใส่ <laughs> ห่วย มันคือเป็นตาผุแท้เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ
ว่าให้
มันได้บ่ล่ะ
เดี๋ยว
มัน ห่วยสิบ่ได้แตาขาติ
โอ้ โอ้ได้แต่ขา
จั่งซี้ที่หอมบักสุดๆโอ้ยได้แต่ขาเอาเอาเอาหม้องนี้ออกเฮ้ยนี่
ก็อยากเฮ็ดเห็ดเน่าแม่ โอ้เอา นี่
บีออก
โอ้ย
เอาแต่หม้องที่มันได้
แต่ว่าเหนียวเหนียว
เหนียวกะช่างถูกน้ำมันเปื่อยคือเก่าเวลาล้าง
นะ
เออนั่นเอาออกเอาออกเอาเท่าที่เอาได้นะเฮา
โอ้ย
บ่เสียดายดอกครับเพราะว่าได้มาหลายแล้ว ก็ ให้เพิ่น แพร่ลูกแพร่หลานไปนำ
พอแล้วพอแล้ว พอแล้วล่ะค่ะพี่น้อง พอแล้ว หมานดูค่ะพี่น้อง
ปาด ยกขึ้นอีกแน่กะตาหันเห็ดมาทางพี่น้องพี่แหม
เอา
เอ
เอากระสันนะ
อ นั่นละ
ทำนี่แหละค่ะพี่น้อง จบคลิปไปเพียงส่ำนี้เลยเด้อค่ะพี่น้อง <laughs> หมานเต็มกระตาเลยขอขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ค่ะขอบคุณทุกๆ ซับสไครบ์นำเด้อค่ะลาไปก่อนหิวข้าวแล้วสวัสดีค่ะไปบ่เบิดทุกเป้าหมายเด้นี่
ไปแล้วครับพี่น้อง หันไปอีกสองเป้าหมายนี่คือ
สวด
ล้นล้นแน่นอนครับ
สวดยานมันระบม
คิด แม่นครับมันดอกทางใต้มันสิเป็นแนวใหม่ก่อน
คันคันเขาสิเฒ่าก็ให้เขาเป็นเสือไป
อืมบ่เป็นหยังไปแล้วครับพี่น้องขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับผมทั้งสองคนด้วยดีเสมอมาครับผมลาไปก่อนครับคลิปนี้พ้อกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
ความจริงใจก็ห้ามฮ้อนนำอยู่ดอก <laughs>